ลูกแก้วในภาพถ่ายของคุณกำลังทำอะไร ทักทาย พวกเราคือสภาอาร์ทูเรียน เรายินดีที่จะเชื่อมต่อกับทุกท่าน เรารู้สึกเกรงขามในความเป็นมนุษย์อีกครั้ง เพราะคุณเพิ่งก้าวข้ามขีดจำกัดของจิตสำนึกร่วมกันอีกขั้นหนึ่ง และคุณก็ทำได้โดยการเปิดใจรับความช่วยเหลือที่คุณได้รับจากเบื้องบน ไม่ใช่ผ่านการทำงานที่หนักที่คุณได้รับ ไม่ใช่โดยการท่องบทสวดมนต์หรือมนต์ที่ถูกต้องเพื่อให้คุณได้รับสิ่งที่คุณขอ มันคือการยอมรับว่ามีความช่วยเหลือแล้ว ยอมจำนนต่อมัน เมื่อคุณรับทราบว่าคุณมีความช่วยเหลือ มากมาย รอบตัวคุณ อยู่ตลอดเวลา คุณก็จะกลายเป็นช่องทาง เปิดสำหรับพลังงานความถี่สูง ที่คุณควรจะได้รับตลอดชั่วชีวิตนี้ ตอนนี้วิธีหนึ่งที่คุณมาถึงจุดนี้ได้ โดยการเต็มใจที่จะเปิดรับพลัง คือการสร้างความท้าทาย ที่ดูเหมือนจะผ่านไม่ได้ ในชีวิตของคุณ หลายครั้งที่คุณทำสิ่งนี้ เพื่อร้องขอความช่วยเหลือ สุดท้าย หลังจากขอความช่วยเหลือ คุณมีความหวังเพียงพอ ในตัวคุณว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือ เพื่อที่จะได้รับ แต่นั่นเป็นวิธีที่ยาก วิธีที่ง่ายกว่าในการรับสิ่งที่กำลังมาถึงคุณ จากเบื้องบน คือการอยากรู้อยากเห็นเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต พยายามสร้างความสัมพันธ์ กับไกด์นำทางของคุณ ทีมกาแล็กซี่ของคุณ ปรมาจารย์ที่เสด็จสู่สวรรค์ เทวทูตนางฟ้าและผู้ช่วยเหลืออื่นๆทั้งหมดที่คุณมีอยู่รอบตัวคุณ ผู้คนมักจะมองเห็นลูกกลมๆและทรงกลมในภาพที่พวกเขาถ่าย และในวิดีโอที่พวกเขาทำ สิ่งนี้ยอดเยี่ยมเพราะด้วยเทคโนโลยีของคุณ คุณจะสามารถรับรู้บางสิ่งที่โดยปกติแล้ว จะมีเพียงผู้มีญาณทิพย์เท่านั้น ที่สามารถรับรู้ได้ อีกครั้งให้มองลูกกลมและทรงกลมเหล่านี้ เป็นผู้ช่วยของคุณ เพราะพวกเขาคือ สิ่งมีชีวิตที่มีความถี่สูง และนั่นคือสาเหตุที่คุณไม่เห็นพวกเขาด้วยตาเนื้อของคุณตลอดเวลา บางท่านอาจเห็นมันจากมุมหนึ่งของดวงตา ในเวลาที่คุณอยู่ในแนวเดียวกัน เมื่อคุณอยู่ในสภาวะที่มีแรงสั่นสะเทือนสูง ลูกกลมและทรงกลมกำลังมา สังเกตการณ์และช่วยเหลือ เพราะพวกเขารับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่สวยงามที่พวกคุณทุกคนกำลังทำอยู่บนโลกใบนี้ และพวกเขาก็ต้องการเป็นส่วนหนึ่งของมันด้วย พวกเขาต้องการช่วยโดยไม่รบกวน และพวกเขาทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โดยการปรากฏตัวในรูปถ่ายและวิดีโอของคุณ พวกเขาทำให้คุณรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นั่น และพวกเขาปรากฏตัวเป็นสิ่งมีชีวิต ที่สวยงามเหล่านี้ ซึ่งพวกเขาเป็น และผู้คนเริ่มเข้าใจว่าพวกเขาถูกล้อมล้อมด้วยสิ่งมีชีวิตที่มีคลื่นความถี่สูง และมีมิติสูงอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น เราขอแนะนำให้คุณแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าของคุณ แล้วเปิดใจรับความช่วยเหลือที่มาจากเบื้องบน เพราะมันอยู่ที่นั่นเสมอ และคุณก็มีค่าคู่ควรที่จะได้รับ หากคุณสามารถรู้ได้ แทนที่จะหวังเพียงสิ่งนั้น สิ่งนั้นจะสร้างความแตกต่างทั้งหมดในโลก ในชีวิตของคุณ และโปรดวางใจเราเมื่อเราบอกว่าคุณมีค่ามากกว่า ที่จะได้รับความช่วยเหลือทั้งหมด ที่ส่งถึงคุณ จากผู้ช่วยเหลือทั้งหมดจากทั่วทั้งจักรวาล ที่สวยงามแห่งนี้ของเรา พวกเราคือสภาอาร์ทูเรียน และเรามีความสุขที่ได้ติดต่อกับคุณ